หนึ่งชีวิ
เส้นเลือดในสมองโป่งพองแล้วก็แตกคุณหมอก็บอกว่าสิ่งนี้
ต ที่พระเจ้าให้มา
ถ้าเกิดกับคนอื่นเขาอาจจะตายไปแล้ว
เราคงไม่รู้ว่า
ไม่น่าเชื่อเลยว่าข้าพเจ้าจะสามารถกลับมาในสภาวะที่เป็นปกติคุณหมอเรียกข้าพเจ้าว่าเคสมหัศจรรย์
มีเวลา ที่เหลือ เท่าไหร วันนี้ ทั้งร่างกายจิตใจ ฉันมอบทั้งหมดไว้ ให้กับ
สวัสดีค่ะข้าพเจ้านะคะ
พระองค์
อัจนา ปราณีนะคะ ชื่อเล่นว่าเมย์ค่ะ ปัจจุบันเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรแห่งนิมิตกรุงเทพค่ะ ข้าพเจ้าอยากจะขอบพระคุณพระเจ้านะคะ ในการดูแลที่มาจากพระองค์นะคะ ข้าพเจ้าขอเล่าย้อนไปตั้งแต่ข้าพเจ้ามาเชื่อพระเจ้านะคะ ตอนนั้นข้าพเจ้าอยู่ปีหนึ่งมหาวิทยาลัยนเรศวร ข้าพเจ้าได้มีโอกาสรู้จักเพื่อนนะคะ ในชมรม christian นะคะ แล้วก็เพื่อนก็เล่าเรื่องราวพระเจ้าให้กับข้าพเจ้า ในตอนแรกเลยข้าพเจ้าก็ยังมีใจต่อต้านอยู่นะคะ แต่เมื่อข้าพเจ้าได้ลองอธิษฐานกับพระเจ้า ได้รู้จักกับพระเจ้า ข้าพเจ้าตกหลุมรักพระเจ้า แล้วก็รู้สึกว่าการมีพระเจ้าดีมากๆสำหรับชีวิตของข้าพเจ้า นั่นเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ข้าพเจ้าได้มาเชื่อพระเจ้า แล้วก็ศึกษาพระวจนะคำพระเจ้า ข้าพเจ้ามีหัวใจปรารถนาที่จะดูแลผู้คนนะคะ อยากที่จะให้ฝูงแกะได้เติบโตขึ้นในทางของพระเจ้า ข้าพเจ้าก็ดำเนินชีวิตกับพระเจ้า แล้วก็เลี้ยงดูฝูงแกะของพระองค์ เริ่มต้นตั้งแต่การเป็นสมาชิกค่ะ เป็นพี่เลี้ยง หัวหน้าเซลล์ เติบโตเป็นหัวหน้าหน่วยในการดูแลคนนะคะ ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับชมรม christian ด้วยที่ให้โอกาสข้าพเจ้าในการพัฒนาสิ่งต่างๆ จากวันที่ข้าพเจ้าเริ่มเป็นเหรัญญิกนะคะ แล้วก็ได้เป็นรองประธานในสุดท้ายที่สุดข้าพเจ้าได้เป็นประธานชมรม christian ด้วย ได้มีส่วนในการดูแลแล้วก็ผลักดันพี่น้องที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นนะคะ ให้ได้เติบโตกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น แล้วก็เห็นการอวยพระพรของพระเจ้า พระเจ้าอนุญาตให้เป็นประธานด้านคุณธรรมจริยธรรมด้วยค่ะ เราเห็นการยกชูที่มาจากพระเจ้าสำหรับชมรม christian ของมหาวิทยาลัยนเรศวรด้วยค่ะ ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้ดูแลข้าพเจ้าแล้วก็จัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เมื่อข้าพเจ้าเรียนจบข้าพเจ้าก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้าจะขับเคลื่อนข้าพเจ้าอย่างไร ข้าพเจ้าไม่อยากเป็นไปตามหัวใจของตัวเอง แต่ว่าอยากเดินตามน้ำพระทัยพระเจ้า พระเจ้าอนุญาตให้ข้าพเจ้าได้ไปเริ่มต้นทำงานนะคะ ที่กรุงเทพมหานครทำให้ข้าพเจ้าได้มีส่วนในการที่จะบุกเบิก แล้วก็มีส่วนในการดูแลคนนะคะ เราก็เริ่มต้นนะคะจากกลุ่มคนเล็กๆค่ะ แล้วก็พัฒนาขยายใหญ่มากขึ้นนะคะ จนคริสตจักรของเราก็เป็นที่รู้จักนะคะของคนมากยิ่งขึ้น แล้วก็สมาชิกทุกคนก็เติบโตในการที่จะพัฒนาตัวเองในการรับใช้พระเจ้า ในการที่จะให้ตัวเองเป็นพระพรเป็นเกลือและแสงสว่างในที่ทำงานในที่เรียนของตัวเองค่ะ ข้าพเจ้าเคยถามพระเจ้าว่าทำไมข้าพเจ้าต้องไปอยู่ที่กรุงเทพสิ่งที่พระเจ้าบอกกับข้าพเจ้าก็คือโบสถ์มีเยอะแยะมากมายโบสถ์ใหญ่ๆก็เยอะแยะแต่ไม่ใช่ทุกที่ที่เรียกว่าบ้านจงสร้างคริสตจักรของพระเจ้าที่เรียกว่าบ้านให้คนได้เข้ามาพักพิงให้ฝูงแกะได้เข้ามาเติบโตแล้วสร้างชีวิตด้วยกันค่ะนั่นก็คือสิ่งที่พระเจ้าจุดประกายในการรับใช้ที่กรุงเทพแล้วเราก็ใช้สิ่งที่เรียกว่าการทรงเรียกของพระเจ้านี้ในการที่เราเดินหน้ากับพระเจ้าในสิ่งต่างๆเห็นการขยายเห็นการอวยพรของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นพระเจ้าเรียกข้าพเจ้าสำหรับการเป็นหัวหน้าโซน C ค่ะในการที่จะดูแลบุกเบิกกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ภาคตะวันออกในสิ่งที่เราทำเราเห็นเมล็ดพันธุ์ต่างๆเราเห็นลูกแห่งสันติสุขเราเห็นสิ่งต่างๆที่กำลังดำเนินแล้วก็เติบโตขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเราสนุกสนานในการรับใช้พระเจ้ารวมถึงพี่น้องทุกคนที่กำลังสร้างชีวิตอยู่ด้วยกันด้วยอย่างเงี้ยนะคะ แล้ววันหนึ่งนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้าก็คือข้าพเจ้าเริ่มมีอาการอาหารเป็นพิษค่ะแล้วก็เข้าโรงพยาบาลครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณหมอสันนิษฐานว่าในระหว่างนั้นเนี่ยเส้นเลือดในสมองเนี่ยน่าจะแตกไป1เส้นแล้วมันมีผลพวงทั้งการอาเจียนมีเรื่องของท้องเสียมีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะเราก็คิดว่าเอ้ยไม่น่ามีอะไรทุกอย่างก็น่าจะจบลงตรงนั้นแล้วก็เราน่าจะหายดีแล้วแล้วก็ได้รับการอนุญาตจากคุณหมอให้กลับไปที่บ้านค่ะพอผ่านมาอีกไม่นานค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือข้าพเจ้ามีอาการวูบหมดสติค่ะแล้วก็ไม่รู้สึกตัวใดๆเลยน้องสาวข้าพเจ้าก็กลับมาแล้วก็เจอข้าพเจ้าในสภาพนั้นแล้วก็นำส่งข้าพเจ้ามาที่โรงพยาบาลอย่างรวดเร็วทันเวลาขอบคุณพระเจ้าสำหรับการแบบจัดเตรียมที่แบบพระเจ้าให้น้องสาวข้าพเจ้าได้มาเจอแล้วก็เราคุยกันไว้ก่อนแล้วว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราจะไปที่โรงพยาบาลนี้นะเราต้องแบบเหมือนเราได้รับเขาเรียกว่าเราเตรียมตัวมาอย่างดีเยี่ยมอย่างเงี้ยค่ะข้าพเจ้าก็ไปถึงโรงพยาบาลได้ทันเวลาอาจารย์หมอที่ผ่าตัดก็เป็นอาจารย์หมอที่ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเจ้าเลือกสรรไว้แล้วสำหรับการดูแลเคสของข้าพเจ้าเราเห็นถึงการอวยพระพรของพระเจ้าเห็นการแบบมอนิเตอร์เห็นทุกอย่างเห็นบุคลากรทุกคนที่ดูแลเอาใจใส่เราเป็นอย่างดีค่ะแล้วก็เห็นการอวยพระพรของพระเจ้าในการที่เข้ารับการผ่าตัดในครั้งนี้ที่เส้นเลือดในสมองโป่งพองแล้วก็แตกค่ะครอบครัวของข้าพเจ้าเล่าให้ฟังก็คือบอกคุณหมอก็บอกว่าสิ่งนี้ ถ้าเกิดกับคนอื่นนะเขาอาจจะตายไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะข้าพเจ้าเลยรู้สึกเลยว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้ดูแลมันเป็นวินาทีความเป็นและความตายที่พระเจ้าได้ปกป้องชีวิตของข้าพเจ้าเหมือนพระเจ้าได้ให้ข้าพเจ้ามีชีวิตใหม่ข้าพเจ้าก็ได้ตระหนักถึงว่าชีวิตนี้มันสั้นมากเราไม่รู้เลยว่าลมหายใจจะถูกพรากไปจากเราเมื่อไหร่แต่สิ่งที่พระเจ้าทำก็คือพระเจ้าได้ปกป้องยื้อยุดชีวิตของข้าพเจ้าแล้วก็ทำให้ข้าพเจ้าได้กลับมาที่จะดำเนินชีวิตอีกครั้ง หลายคนที่ได้เห็นข้าพเจ้าก็คือแบบทั้งที่ทำงานแล้วก็ทั้งที่บ้านที่ครอบครัวรวมถึงพี่น้องที่แบบอธิษฐานเผื่อข้าพเจ้าด้วยนะคะทุกคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นเรื่องตื่นเต้นเป็นเรื่องอัศจรรย์ที่พระเจ้าได้ทำในส่วนนี้หลายๆคนก็บอกว่าไม่น่าเชื่อเลยขนาดแบบคุณหมอเองหรือว่าพยาบาลเองที่แบบมาเจอข้าพเจ้าก็บอกว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าข้าพเจ้าจะสามารถกลับมาได้หมายถึงว่ามีชีวิตแล้วก็กลับมาในสภาวะที่เป็นปกติก็ทุกคนก็รู้สึกอัศจรรย์ใจคุณหมอเรียกข้าพเจ้าว่าเคสมหัศจรรย์ข้าพเจ้าก็รู้เลยว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าเป็นผู้ที่ทำอะค่ะพอข้าพเจ้าไปเล่าให้กับพี่ที่ทำงานฟังหลายๆคนข้าพเจ้าประกาศเชิญเขามาโบสถ์เขาไม่ได้สนใจเรื่องราวพระเจ้าแต่ว่าครั้งนี้กลับเป็นครั้งที่เขาแบบพูดกับข้าพเจ้าว่าเขารู้เลยว่าพระเจ้าอ่ะเป็นผู้ที่ช่วยเหลือเมย์พระเจ้าเป็นผู้ที่ทำถ้าพระเจ้าไม่ช่วยเหลือเมย์ใครจะช่วยเหลือเมย์ได้ในครั้งนี้ค่ะข้าพเจ้าเลยรู้สึกว่ามันคือสิ่งมหัศจรรย์ที่มันเกิดขึ้นสถานการณ์ต่างๆอะค่ะก็รวมให้ก่อเกิดผลดีในทุกๆสิ่งจริงๆ พี่น้องหลายๆท่านนะคะที่อาจจะเจ็บป่วยอยู่นะคะแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้ามานานแล้วนะคะรับการรักษามานานแล้วหรือหลายๆคนมีปัญหามีอุปสรรคต่างๆที่รู้สึกว่าติดขัดเป็นพัฒนาการในชีวิตค่ะพี่น้องข้าพเจ้าอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยกับเราสถานการณ์บางสิ่งหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราบางอย่างเราหาคำตอบไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรแล้วมันเกิดขึ้นทำไมแต่ว่าเป็นช่วงเวลาค่ะที่พี่น้องจะได้อธิษฐานกับพระเจ้าจะได้เข้าใจน้ำพระทัยพระเจ้าแล้วก็จะได้ไว้วางใจพระเจ้ามากยิ่งขึ้นสิ่งที่ก่อเกิดขึ้นแล้วค่ะจะก่อเกิดผลดีเสมอแล้วก็พี่น้องจะได้เห็นพระพรที่ซ่อนอยู่ในปัญหาหรือสถานการณ์เหล่านั้นว่าพระเจ้าช่วยพี่น้องให้ก้าวผ่านสิ่งเหล่านั้นได้อย่างไรค่ะขอพระเจ้าเป็นกำลังให้กับพี่น้องนะคะ
รอยแผลพระองค์นำการเยียวยา โลหิตพระองค์ทรงมอบชีวา พระคำพระองค์ทรงทำให้ข้าได้มีเสรี กางเขนพระองค์นำข้าเข้าไป ในที่ประทับแห่งฤทธาพระสิริและทรงสัมผัสให้ข้าได้หายดีโดยพระองค์ รอยแผลพระองค์นำการเยียวยา โลหิตพระองค์ทรงมอบชีวา พระคำพระองค์ทรงทำให้ข้าได้มีเสรี กางเขนพระองค์นำข้าเข้าไป ในที่ประทับแห่งฤทธาพระสิริและทรงสัมผัสให้ข้าได้หายดีโดยพระองค์